สนับสนุนรายการโดย บริษัทฟาโกพับลิชชิ่ง สถาบันพัฒนาบุคลิกภาพ สร้างสรรค์บุคลิก พลิกคุณค่าชีวิต สถาบันพัฒนาบุคลากรเชิงผลสัมฤทธิ์ HR Pro Link กลุ่มบริษัท HR Pro Link จำกัด สถาบันพัฒนาบุคลากรไวท์เฮอริเทจ และสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับวันนี้เองก็เป็นอีกวันหนึ่งนะฮะก็เป็นอีกช่วงหนึ่งที่ทางสถานีทุนมนุษย์โดยเฉพาะเก่งยกกำลัง3เนี่ยในช่วงต้นแบบทุนมนุษย์กับทุนมนุษย์สร้างได้เนี่ย คัดสรรคนเก่งคนดีของสังคมนะครับแล้วก็พยายามอยากจะให้สังคมได้รับรู้ว่าภารกิจที่ทุกท่านที่เราเชิญมาเนี่ยทำอะไรยังไงบ้างทำไมต้องเป็นต้นแบบที่เราต้องนำพานะครับวันนี้เองเนี่ยท่านนี้เองสำคัญยิ่งเป็นบุคคลต้นแบบคนหนึ่ง ซึ่งผมเองชื่นชม และสำหรับผมเองนั้นต้องยอมรับว่ายังไม่เคยเห็นปรากฏการณ์เช่นนี้มาก่อนนะครับท่านเองเนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะฮะเป็นวุฒิอาสาคลังสมองนะครับยังไม่พอนะฮะเป็นล่ามอิสระให้กับสังคมไทยโดยเฉพาะกระทรวงยุติธรรมนะครับถ้าเก่งภาษาจีนนะครับเจ้าของระบบจราจรวนเว งงไหมครับ วนเวตรงนี้เองเนี่ยในนิยามศัพท์มีความหลากหลายสูงมากแล้วตรงนี้แหละฮะที่เราอยากจะรู้จักกับท่านเป็นอย่างสูงยิ่งเลยยังไม่พอนะครับท่านเองยังเป็นผู้ออกแบบหมอนปุ๋ย นะครับเดี๋ยวจะถามคำถามท่าน 2-3 ประเด็นนี้นะครับนั่งอยู่กับผมแล้วครับอาจารย์กฤษ ตรรกบุตรครับสวัสดีครับอาจารย์ครับ อาจารย์ครับเผอิญผมมีประเด็นคำถามหลากหลายเลยที่อยากจะถามอาจารย์เกี่ยวกับเรื่องของแค่ชื่อนี่ผมก็สงสัยแล้วนะครับประเด็นปัญหาตรงนี้แหละทำให้เราต้องการอยากจะรู้จากปากอาจารย์เลยนะครับอาจารย์ครับโครงการจราจรวนเวเนี่ยสามารถแก้ไขปัญหาสังคมไทยว่าด้วยเรื่องของยุทธศาสตร์การแก้ปัญหาจราจรจริงเหรอครับ เป็นยังไงครับโครงการนี้
คืองี้ ระบบวนเวที่ผมพูดถึงเนี่ย ก็เป็นระบบการจราจรทางบก
ครับ
ซึ่งสามารถแก้ปัญหาการจราจรที่ติดขัดทุกวันนี้ได้
ครับ
เกือบจะสมบูรณ์แบบ เป็นวิธีการที่ทำให้ลด การแออัดของการจราจรทั่วไปในท้องถนน
ครับ ครับ
แล้วก็สามารถลดอุบัติเหตุเพราะว่าระบบจะลดจุดตัดต่างๆจะไม่ให้มี
ครับ
รถที่มาตัดหน้า ไม่ว่าจะกลับรถเลี้ยวรถ
ครับ
นะหรือว่าจะ แซง ก็จะต้องทุกอย่างจะควรจะเป็นระบบที่แน่นอนชัดเจน
ครับ
สามารถแก้ปัญหาการจราจรได้เกือบสมบูรณ์แบบ
ครับอย่างน้อยคือประหยัดเวลา
ครับ ครับประหยัด
ไม่ทำให้เกิดความเครียดในเรื่องของการจราจรติดขัด
ครับ
ในกทมในกรุงเทพเรานะครับแล้วก็ผมเห็นการแก้ไขปัญหาหลากหลายเลยเนี่ยยังไม่เกิดผลสัมฤทธิ์เลย
ถูกต้อง
นะครับ
ครับ
สำคัญยิ่งตอนนี้เองเป็นช่วงของสงกรานต์พอดีนะครับก็เห็นรถลาติดยาวเหยียดเลยฮะบางท่านไปทำตั้งแต่เชียงเม้งแล้วก็เดินทางไปต่างจังหวัดนะครับก็เลยคิดว่าแนวคิดตรงนี้ที่อาจารย์กฤษพยายามรังสรรค์กับสังคมเป็นเรื่องสำคัญมากอาจารย์ครับวิธีการกระบวนการในการทำโครงการดังกล่าวทำอย่างไรครับ
วิธีการก็คือเราจะต้องจัดระบบการจราจรให้มันชัดเจน
ครับ
และแน่นอน ทุกครั้งที่เรา เดินรถหรือขับรถในท้องถนน
ครับ
ทุกคนรักษาระเบียบวินัย
ครับ
รักษากฎหมายทำตามกฎหมายเช่นเราขับรถเนี่ยเราจะต้องขับชิดซ้าย
ครับ
นะมีรถที่จะแซงเราก็ให้เขาแซงทางขวา
อือฮึ
นะเราไม่กีดขวางการจราจร
ครับ
นะเขามีการรณรงค์เรื่องเมาไม่ขับก็ก่อนจะขับรถเราก็อย่าไปดื่มเครื่องดองของเมา
อืม ครับ
นะหรือว่า
ครับ
เราต้องเตรียมพร้อมอย่าอดหลับอดนอนก่อนการ เดินทางเป็นต้น
ร่างกายต้องพร้อม
กับร่างกายต้องพร้อม
ครับ ครับ
แล้วถ้าระบบบนเวได้มีการปรับใช้
อือฮึ
การจราจรจะเป็นระบบไม่มีจุดตัดเราจะไม่ให้เลี้ยวขวา
ครับ ครับ
แต่ว่าเลี้ยวซ้ายเนี่ยผ่านได้ตลอดทุกครั้งไป
อือฮึ
แล้วไฟแดงไฟเขียวเราจะ ไม่ใช้
อืม
เพราะว่าทางตรงก็วิ่งตรงอย่างเดียว
ครับ
รถที่จะเลี้ยวขวาก็ต้องเลี้ยวซ้ายไปแล้วก็ไปกลับรถมา
ครับ
ซึ่งกลับทางที่กลับรถก็จะไปกลับใต้สะพานหรือว่าที่มียูเทิร์น
อือฮึ
แล้วก็ กลับมาเราก็ไปวิ่งตามทิศทางของเราที่จะไปอีกทางหนึ่ง
ครับ รู้สึกเรามีภาพประกอบเรื่องของโครงสร้างของวนเวนี้ด้วย
ซึ่ง ครับ
นะครับแล้วเอาเท่าที่ผมเห็นเนี่ยนะฮะมันมีภาพประกอบซึ่งสามารถอธิบายรายละเอียดได้พอสมควร
ครับผม
นะครับที่สามารถเชื่อมต่อนะครับสามารถที่จะประหยัดพลังงานนะฮะลดเรื่องของมลพิษสิ่งแวดล้อมพลังงานในที่นี้ผมหมายถึงเรื่องของน้ำมันด้วยแก๊สด้วยซึ่งประเทศไทยตอนนี้คือเกิดความสูญเสียสูงมาก
ครับ
สำคัญยิ่งยิ่งกว่านั้นคือทุนมนุษย์ที่อยู่ในรถนั่นแหละฮะสำคัญ
ครับใช่
ทั้งเสียเวลาจราจรติดขัดนะฮะอารมณ์ก็บูดเคืองอีกถูกไหมครับอาจารย์บางครั้งเองหลับในรถยังมีเลย
ใช่ ด้วย
นะครับอาจารย์ครับโมเดลดังกล่าวของวนเวในภาพนี้เนี่ยมันมีที่มาที่ไปอย่างไรครับ
คือมันเกิดเพราะว่า คนเราเกิดมา เวลาเราอยู่ในสังคม
ครับ
การทำมาหากินเราต้องอาศัยการสัญจรไปมา
ครับ
คนเราออกจากบ้าน เราก็จะประสบกับปัญหาการจราจรโดยทันที
ครับ
นะไม่ว่าท่านจะขับเองหรือว่าไปอาศัยเขา
อือฮึ
เช่นนั่งรถสาธารณะหรือว่ารถแท็กซี่รถสามล้อ หรืออะไรต่างๆพวกนี้
ครับ ครับผม
ก็เกี่ยวกับการจราจร
อือฮึ
นะ พูดง่ายๆว่าเป็นปัจจัยหนึ่ง ของชีวิตเลย
ถือว่าเป็นปัจจัยสำคัญ
เป็นปัจจัยสำคัญและก็เกือบ
ครับ อือฮึ
24 ชั่วโมงที่เราจะต้องผจญ
ครับ
กับการจราจรที่ติดขัด
ครับ
แล้วก็ทำให้ชีวิตเราเนี่ย หม่นหมอง แล้วก็ทำให้ สุขภาพจิตของเราก็เสื่อมทรามลงไปเรื่อย
อืม ครับ
ความสูญเสียทั้งทรัพย์สินชีวิต
ครับ
ต่างๆ มันจะเป็นการบั่นทอน
ครับ
เศรษฐกิจของประเทศชาติในท้ายที่สุดครับ
สำคัญคือการสูญเสียเวลา
ถูกต้อง
ซึ่งบางครั้งประเมินค่าลำบากมากอาจารย์
ถูกต้องหาค่าไม่ได้
ท่านผู้ชมครับนี่คือต้นแบบส่วนหนึ่งที่ทางสถานีทุนมนุษย์เก่งยกกำลังสามต้องการรังสรรค์คนดีๆเก่งๆเช่นนี้ให้กับสังคมบางครั้งโครงการที่ท่านอาจารย์กฤษเนี่ยพยายามรังสรรค์เนี่ยอาจจะยังไม่ได้นำเสนอหรืออาจจะยังไม่ได้มีใครได้เห็นภาพเนี่ยเข้ามาเถอะครับผมเชื่อว่าถ้าเกิดโครงการดีๆเช่นนี้เนี่ยนะครับความคิดดีๆของผู้ชายคนนี้เนี่ยสามารถรังสรรค์สามารถ save ค่าใช้จ่ายสามารถประหยัดพลังงานสามารถทำให้ทุกๆส่วนเนี่ยในองค์การประเทศไทยเราเนี่ยมีความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้ถือเป็นโครงการต้นแบบส่วนหนึ่งถ้าเกิดลดในสิ่งที่อาจารย์กฤษพูดถึงได้จริงๆจังๆนะครับ อาจารย์ครับเผอิญงานตรงนี้เนี่ยมันเชื่อมต่อว่าด้วยเรื่องของการพัฒนาทุนมนุษย์ด้วยผมกำลังคิดถึงเรื่องของถ้าเกิดทุนมนุษย์ของเราไปนั่งอยู่ในรถรถก็ติดนะฮะหากมีโครงการดังกล่าวดีๆผลักดันให้กับกิจกรรมต่างๆพวกนี้ได้ ลดเกี่ยวกับเรื่องของน้ำมันพลังงานผมว่าประเทศชาติเราเนี่ยคงจะมีงบประมาณให้กับรังสรรค์ผลงานอื่นๆได้อีกมากมายเลย
ครับแน่นอนครับ
นะครับ นะฮะ
เพราะว่าถ้าระบบวนเวเราได้ปรับใช้แล้ว
ครับ
เราจะสามารถลดค่าใช้จ่าย จาก รถติดจากการสิ้นเปลืองของพลังงาน
ครับ ครับผม
เป็นแสนแสนล้านเลยครับ
ใช่
แล้วก็ทำให้ประเทศชาติเราสามารถเจริญก้าวหน้าได้อย่างดีเยี่ยมครับ
ครับ เพราะผมเห็นในต่างประเทศเนี่ยเขามีระบบที่ชัดเจนมากเลยเกี่ยวเรื่องการจราจรทางบก
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็สำคัญยิ่งทำให้เกิดการพัฒนา
ครับ
นะครับคนเราก็ควบคุมเวลาได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับสังเกตดูประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยมันมีทั้งรถไฟฟ้าอะไรหลากหลายเต็มไปหมดเลยก็เรียกขาดการวางแผนเมืองที่ดีพอ
ใช่ ครับ ถูกต้อง
นะครับแล้วถ้าเกิดแนวคิดที่อาจารย์กฤษพูดถึงตรงนี้เนี่ยสามารถรังสรรค์ได้ผมเชื่อเป็นประโยชน์แน่นอนกับประเทศไทย
แน่นอนครับครับ
นะครับ อาจารย์ครับนอกจากวนเวแล้วเนี่ยผมเห็นอาจารย์เป็นวุฒิอาสาคลังสมอง
ครับ
ตรงนี้ทำอะไรยังไงบ้างครับอาจารย์
วุฒิอาสาเนี่ยเขาจะเป็นการระดมสมองนะฮะ
ครับ
ของ เดิมทีเป็นพระราชสวนีของพระราชชนพระราชินี
ครับ
ซึ่ง ได้
ในหลวงชาวไทยเหล่านี้ครับ
ของชาวไทยเรา
ครับ
เพื่อระดมสมองของ ผู้สูงวัย
ครับ
แล้วก็เพื่อจะได้ไม่ต้องสูญเปล่า
ครับ
หลังจากเกษียณอายุหรืออะไรทำนองนี้ครับ
แสดงว่าต้อง60ขึ้นไป
50ขึ้นครับ
50ขึ้นไป
ครับ
ผมก็จะมีโอกาสเร็วๆนี้
ครับ
นะครับแต่อาจารย์ที่เป็นอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ครับ
อาจารย์กิตเนี่ยนะฮะเป็นที่ปรึกษาเป็นคณะทำงานให้กับทางสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมเป็นที่ปรึกษาให้กับทางสมาคมนักฝึกอบรมประเทศไทยความรู้ความคิดต่างๆที่อาจารย์กฤษมีเนี่ยไม่ธรรมดาครับแล้วผมเชื่อนะฮะอาจจะต้องมีการแบ่งปันความหลากหลายหลายๆครั้งอย่างน้อยคือเป็นการกระตุ้นเตือนสังคมวนเวของอาจารย์ก็จะได้เกิดประโยชน์นะครับถ้าหากทุกภาคส่วนเข้ามาเห็นความสำคัญนะครับ
ยินดี ยิน
สงกรานต์นี้อาจารย์ตอนนี้สงกรานต์แล้วผมเชื่อว่ากำลังจะเดินทางกลับกันมาเนี่ยยังไม่รู้ว่าอุบัติเหตุปัจจุบันนี้จะเป็นอย่างไรต่อปีที่แล้วก็บอกว่าหลากหลายมากเลย
ครับ
อยากให้อาจารย์อวยพรวันดีๆสงกรานต์ให้กับประชาชนชาวไทยสักนิดนึงครับว่าอาจารย์อยากแบ่งปันอะไรกับพวกเราบ้างในฐานะของประชาชนคนไทยครับเชิญนะ
ครับผม วันตรุษวันหยุดอะไรเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ขอให้เรา ดื่มน้อยๆหน่อย
ครับ
นะรับผิดชอบเกี่ยวกับ บ้านเมืองเพื่อนมนุษย์
ครับ
ทุกหมู่เหล่าอย่าถือเขาถือเรา
ครับ
ให้ความเอื้ออาทรซึ่งกันและกัน
ครับ
การเกิดอุบัติเหตุเนี่ยก็จะลดน้อยถอยลงครับ
ครับ เห็นไหมครับท่านผู้ชมครับขนาดวันสงกรานต์นะฮะวันประเพณีที่เป็นความดีงามของคนไทยเนี่ยเราก็ไม่ทิ้งเรื่องสถานีทุนมนุษย์เราก็ไม่ทิ้งเรื่องของเก่งยกกำลังสามอยากจะเชิญผู้ชายดีๆความคิดดีๆมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับช่วงสุดท้ายนี้อยากให้ทุกท่านนะครับมีความสุขสนุกสนานอย่างเต็มที่เลยนะฮะและอย่าลืมนะฮะเป็นวัน ผู้ใหญ่ เราอย่าลืมอย่าทิ้งผู้ใหญ่นะครับและสำคัญยิ่งเนี่ยกราบกรานท่านนะครับ
วันผู้สูงอายุ
ผู้สูงอายุนะครับท่านเองเป็นที่รักนะฮะถ้าเกิดไม่มีท่านเหล่านั้นเนี่ยเราก็คงไม่ได้มีโอกาสที่จะเกิดมายืนอยู่ณขณะนี้ได้นะครับสำคัญยิ่งอย่าลืมความเป็นไทยอย่าลืมพ่อหลวงแม่หลวงคนไทยของเรานะครับวันนี้นะฮะสถานีทุนมนุษย์เก่งยกกำลังสามต้นแบบทุนมนุษย์ ได้รังสรรค์อาจารย์กฤษมาเป็นต้นแบบทุนมนุษย์ของสังคมไทยต้องขอบคุณมากนะครับและเชื่อว่าอาจารย์กฤษคงจะมีบทเรียนต่างๆให้กับพวกเราคงไม่ใช่ตอนนี้ตอนเดียวนะอาจารย์
ครับผม
นะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับขอให้มีความสุขมากๆนะครับสำหรับสงกรานต์ครับขอบคุณมากครับอาจารย์กฤษครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ